สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่บนทางเดินรถไฟฟ้านะคะ กำลังเดินจากสยาม ไปที่ Central World ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทางเข้า Central World วันนี้จะพาไปทานอาหารที่ Central World ค่ะ ตามมาค่ะ Central Food Hall ชั้น 7 ค่ะ เราต้องแลกคูปองก่อนนะคะ จุดแลกคูปองจะอยู่ตรงข้ามกับร้าน After You ค่ะ แลกคูปองเสร็จแล้ว เราไปหาอะไรทานกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านคุณเชิญเป็นอาหารมังสวิรัติค่ะ อันนี้มีเมนูให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น best selling นะคะ วันนี้อ้อสั่งข้าวคลุกกะปิค่ะ แต่ว่าไม่เอาไข่นะคะ ก็จะเป็นแบบ vegan ค่ะ ตอนนี้รอแม่ครัวทำอาหารให้อยู่นะคะ ได้แล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิ vegan ค่ะ ก็เราไม่ใส่ไข่นะคะ ก็จะเป็น vegan ถ้าใครทานเจก็บอกเขาว่าไม่ต้องเอาหอมด้วยนะคะ เสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ ถ้าชอบทานเปรี้ยวๆก็บีบมะนาวเพิ่มนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มะม่วงมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ <laughs> รสชาติใช้ได้ค่ะ ถ้าใครแวะมาทำธุระแถวนี้ก็แวะมาทานได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ